อะไรอ่ะอ๋อก็เป็นอดีตแฟรนไชส์ไง
มัน <laughs>
อ๋อ น่าจะผ่านแฟรนไชส์เหรอ
ย่าผมเป็นเมนคุมเหรอ
เอ้าก็อดีตแฟรนไชส์อ่ะก็ ขนาดนี้มันก็ต้องผ่านการแสดงอยู่แล้วเนาะก็ต้องโชว์สิว่าเรามีความสามารถอะไรทำไมเราถึงกลายเป็นแฟรนไชส์ได้
ยังไม่ออกยังไม่ออก รอให้ลองรอให้เพลงมันขึ้นก่อนสักหน่อยแล้วค่อยออก มันรู้จังหวะมัน
เออก็ติดสวยแล้วเหรอ
เวทีมันสวยเนาะ
อืม
เราจัดเองสวยเอง
สมแล้วคำเล่าขานคนอีสานน้ำใจดียึดมั่นประเพณีน้ำใจมีเอื้อเฟื้อเจือจุนเป็นตาอ่อนสอนตามกันตลอนเข้าวัดทำบุญอบเอื้อและเกื้อกูล
นี่ไง แต่เดี๋ยวมันต้องมีท่าเต้นด้วย
ได้ทำบุญคือสุขใจน้อ
แต่ระวังเด้อ
ยามแขกไปใครมาเยือนน้ำท่าแบ่งน้ำใจ
กูว่าเป็นหมอลำเนาะ กูว่าเป็นหมอลำเลย
เชิญพักก่อนจึงไปเยือนพันน้ำใจบ่ต้องขอ
ตลกว่ะ
กินข้าวแล้วยังมาธุระยังเฝ้าเฝ้าจอดจอ
ตลก
ร่างกายสบายดีบ่ ทำด้วยความ
ตลกจริง
ห่วงใย
เดี๋ยวนะ
อีสานเออ สอนดี
ตลกแต่ท่านี้ท่าเดียว
สอนแท้นอสอนแท้นอสอนแท้นอละสอนแท้ นอ
มันไม่มีท่ารำอ่ะถ้าเกิดมีท่ารำจะเอาอยู่
อีสานเอ้ ยสอนดีสอนล้นสอนใจคนกว้างสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดินไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามฮีตามของ22ของ14ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
เออเออท่านี้เหมาะ เอ้ยท่านี้เหมาะว่ะ
อืม
ข้าวสาข้าวประดับดินพอฝนรินน้ำเจิงนานกตูมลงหาปลาร้องส่งมาเสียงเพลิดเพลินแต่พอลมลงมาเดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูพลุตะไลเพลิดเพลิน อี
อุ้ยเด็กสองคนนี้มันเข้ามามันเลยไม่สวย
ตา อ่อน
หมุนบัดทีนี้ หมุน มันก็บ่หมุน สามรอบก่อนละ หมุนบัดทีนี้
อีสานเอ
อะไรอ่ะพี่เนยเขียนอะไรอ่ะ
สอนดี
หมุนอีสาน
สะออนแท้นอสะออนแท้นอสะออนแท้นอละสะออนแท้
เออ แต่ตอนเลิกเรียนเราไม่เล่นอีกนะ
อืม
สนุกดีนะ
อีสานเอ้ยสะออนดีสะออนล้นสะออนใจคนกว้างสดใส
เอาเป๊กหายไปไหนอ่ะ
มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเฮ็ดบุญตามฮีตามของฮี
ไม่เล่นแล้วเหรอ แต่เพลงจะจบแล้วแหละ ขอให้มาถึงเพลงเฉย
12ของ 14ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
10 โมงละเดี๋ยวไปหาพับผ้าไปก่อน
ข้าวสาข้าวประดับดิน
ฝากพี่เป็นปิดคลิปด้วยนะพี่เป็นปิดคลิปเป็นไหม
ฝนรินน้ำเจิงนา
ไม่ได้ นี่กดตรง
นกตูมลงหา
ส้มๆนี่
ใช่แล้วก็กดปิดคลิปเลยถ้าเกิดเพลงมันจบอ่ะ
ปลา ร้องส่งมา เสียง
อืม
เอารอให้เพลงมันจบสนิทก่อนแล้วก็ปิด
เพลิดเพลินแต่พอลมลงมา
ไปหาพับผ้าก่อน
เดือนออกพรรษาสนุกเหลือเกินดูพลุตะไลเพลิดเพลิน อีสานนา ตา อ่อน
เดี๋ยวนั้นมันมาป่วนอีเสื้อแดงๆมาป่วน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร